ก็ทองสำหรับวันพฤหัสนะครับ ทองตอนนี้นะฮะได้มีการย่อแล้วนะฮะ มีการย่อจากจุด high ก็คือประมาณ 5,000 จุดนะฮะ ตอนนี้เด้งขึ้นนะเนื่องจากชน trend line นะฮะ trend line จากที่ตีจาก high ไป high นะครับ trend line นี้ตอนแรกเป็นแนวต้านนะครับ ตอนนี้เป็นแนวรับนะครับ ก็เลยเด้งขึ้นนะ ทีนี้ เทรนยังไม่เสียทรง ยังไม่เสียทรงขาขึ้นในระดับ 4 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงก็ยังไม่เสียนะครับ โดยตอนนี้ลงมา ตรงนี้เป็น demand zone นะครับ เป็นแนวรับแรกนะครับ เหลือจะเป็นแนวรับ trend line นี้เลยก็ได้ แล้วเด้งขึ้นต่อนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับให้เรา ระวังนะครับ ระวังการ ย่อนะฮะ มันอาจจะย่อมากกว่านี้หรือขึ้นไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับ ถ้าเราดู time frame ใหญ่อาจจะ ยังไม่ชัดเจนนะครับ เราใช้ time frame ย่อย เช่น M15 นะครับ ตอนนี้ M15 นะครับ เป็นเทรนลงนะ เป็นเทรนลงก็คือ ทำ low ที่ต่ำลง เห็นไหม ทำ low ที่ต่ำลงนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเป็นเทรนลงที่ confirm ก็จะทำ high ที่ต่ำลงอีกรอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด มันจะลงมันก็จะลงต่อนะไปเรื่อยๆ จนกว่า M15 จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นใหม่โดยการทำ high ทำ low ที่สูงขึ้น อย่างนี้นะครับ การเล่นแบบใช้โครงสร้างก็ประมาณนี้นะฮะ เอา time frame ใหญ่มาก่อนนะครับ แล้วก็ time frame ย่อยเป็นตัวนำเป็นตัวตามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ time frame ย่อยกำลังลงอยู่ก็อาจจะลงไปเรื่อยๆ จนกว่าเปลี่ยนเป็นขาขึ้นก็จะขึ้นต่อนะ เราก็ต้องดูว่าการย่อมาเนี่ยย่อได้ถึงตรงไหนบ้าง ข้างล่างก็จะมีโซน demand zone โซนแนวรับอะไรเงี้ยครับ ที่จะต้องระวังนะครับ แต่เทรนด์น่ะเราต้องยึดเทรนด์ใหญ่ไว้ก่อน เทรนด์4ชั่วโมง day นะครับ เทรนด์ขาขึ้นนะครับ คือแนวโน้มใหญ่เป็นขาขึ้น แต่แนวโน้มรองอาจจะ ย่อลงมาหน่อยนะครับ ตอนนี้ยังไม่เสียทรงขาขึ้นนะครับ ก็ยังคงเน้น buy ยังคงได้เปรียบ แต่ที่จริงมันขึ้นมาเยอะแล้วมันอาจจะย่อบ้างนะครับ มันไม่มีการแบบขึ้นต่อเนื่องเนาะ มันต้องมีการย่อบ้างนะครับ ย่อมากย่อน้อยเนี่ยก็ต้องดู time frame ใหญ่อีกทีหนึ่งว่าเสียทรงขาขึ้นไหมนะครับ อย่างตอนนี้ไม่เสียทรงขาขึ้น ใน time frame ใหญ่ เพียงแต่ time frame ย่อยย่อ เยอะหน่อยนะครับ ก็ให้ระวังเนาะ รอเขาเปลี่ยนเป็นขาขึ้นใหม่ ค่อยเล่น buy ต่อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ time frame 4 ชั่วโมง ตรงนี้ก็เป็น demand zone นะ โซนแท่งแดงนี้นะครับ ส่วนจะหลุด low ก็คือ low อยู่ข้างล่างนี้เลย ซึ่งไกลมากนะครับ ยังไม่มีแนวโน้มขาลงที่ชัดเจน ถ้าให้ลงนะครับ ต้องทำ high ที่ต่ำลง low ที่ต่ำลงแบบนี้ที่ชัดเจนนะครับ ตอนนี้ยังขาขึ้นต่อเนื่องนะครับ เพียงแต่มันย่อลงบ้างนะครับ ยังไม่เสียทรงขาขึ้นเนาะ เน้นย่อ buy นะครับ ตอนนี้